Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy ทะลุฟ้าผ่าจักรวาลเล่ม 2 นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ 67 UFO ผีสิง สถานที่ดวงจันทร์ ทานากะกับปาเชนโก้เข้าตาจน ต่างถอยไปพิงฝามองหน้ากันเลิ่กลั่ก พอนางผีดิบเงื้อขวานกระโจนเข้ามา ทั้งคู่ก็ใจหายวาบ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไปตามๆกัน ปาเชนโก้ร้องห้ามเสียงหลง อย่านะผู้หมวด นี่พวกเราเอง เราเป็นเพื่อนกัน คุณจำไม่ได้หรือไง เขาพยายามทำใจดีสู้เสือ เพื่อน ปีศาจสาวชะงักมือทวนคำ พลางขมวดคิ้วครุ่นคิด สร้างความหวังรำไร เจ้าแว่นรีบยิ้มประจบ ช่วยหว่านล้อมเป็นการใหญ่ ใช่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  เราเป็นเพื่อนกัน เพื่อนสนิทมากๆด้วย กรุณาวางขวานลงเถอะ มันหวาดเสียว เมื่อเห็นนางผีดิบคลายความดุร้าย ยอมวางขวานลงโดยดี สองหนุ่มก็ยิ้มออกมาได้ ปาเชนโก้ชี้ตัวเอง คุณจำผมได้ใช่ไหม ผีดิบพยักหน้า ค่ะ คุณคือด็อกเตอร์ปาเชนโก้ คุณรู้ไหมว่าคุณตายแล้ว ธนากะแทรกขึ้นมาอย่างกรากลากลัวกลัว ค่ะ ฉันตายแล้ว นี่คือชีวิตใหม่ของฉัน ปีศาจสาวยิ้มเริงร่า แล้วคุณรู้สึกยังไง มีอะไรผิดปกติไหม เจ้าแว่นถามเร็วปรือ นอกจากหิวแล้ว ทุกอย่างดีกว่าเดิม นางผีดิบตอบแบบไม่ต้องคิด คุณติดเชื้อและกำลังกลายพันธุ์ แต่ไม่ต้องตกใจ เราจะหาทางช่วยคุณเอง ปาเชนโก้โพล่งออกมาด้วยความหวังดี ปีศาจสาวหัวเราะเสียงกร้าว ช่วยฆ่าฉันแบบที่ฆ่ากัปตันใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าฝันไปเลย ฮึม มันคำรามดักคอ แล้วคว้าคอสองหนุ่มที่กำลังเผลอมาบีบเค้น ก่อนยกชูขึ้นไปดิ้นกระแด่วกระแด่วบนอากาศ มาเป็นพวกเดียวกันเถอะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป นางปีศาจประกาศกึกก้อง และบีบคอหอยเหยื่อแรงขึ้นเป็นสองเท่า ปาเชนโก้กับธนากะหน้าบิดหน้าเบี้ยว ทั้งเจ็บทั้งหายใจไม่ออก ทั้งคู่พยายามใช้สองมือง้างมือปีศาจที่แข็งดังคีมเหล็กออกจากคอ แต่สุดต้านทานพลังช้างสารของนางผีดิบได้ ปล่อยผม อย่าทำอะไรผมเลย ผมกลัวแล้ว ไอ้แว่นร้องขอชีวิต อย่ากลัวไปเลยหนุ่มๆ ความตายมันหฤหรรษ์กว่าที่คิด รับรองว่าพวกคุณจะต้องติดใจฮ่าฮ่านางปีศาจกล่อมเหยื่อก่อนลงมือสังหาร แต่ไม่ถึงที่ตายย่อมไม่วายชีวาวาท ใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัน มนุษย์อวกาศนาซาสองคนโผล่เข้ามาประสบเหตุพอดี นางผีร้ายไม่ทันระวังถูกหนึ่งในนั้นจู่โจมฟันด้วยขวาน จนหัวขาดกระเด็นตายคาที่ ทานากะกับปาเชนโก้ร่วงลงไปกุมคอไอแคกๆอยู่บนพื้น ต่างเงยหน้ามองคนที่มาช่วย และอยากจะกล่าวขอบคุณ แต่ลูกกระเดือกยังไม่คืนตัวเลยพูดอะไรไม่ออก มนุษย์อวกาศลึกลับทั้งสองเข้าไปรุมดูอาการ แล้วช่วยกันประคองคนเจ็บขึ้นมา ขอบคุณมาก พวกคุณเป็นใคร ปาเชนโกฝืนพูดกระท่อนกระแท่นกับคนตัวใหญ่ และพยายามมองหน้าในหมวกอวกาศของอีกฝ่าย ชายร่างใหญ่ผู้สังหารนางปีศาจบุ้ยใบส่งสัญญาณมือให้รอเดี๋ยว ก่อนปลดล็อกถอดหมวกอวกาศออก เขาเป็นชายหน้าตาดี แก้มตอบ โหนกแก้มสูง ตัดผมสั้นเกรียน ดูเผินๆ คล้ายพระเอกหนังเรื่องคนเหล็ก ปาเชนโกกับทานากะลืมตาโพลง อุทานออกมาพร้อมกัน วิกเตอร์ จ่าวิกเตอร์โคลอฟสกี้ สังกัดหน่วยรบพิเศษกองทัพสหรัฐ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและการต่อสู้ ที่พวกเขาไว้เนื้อเชื่อใจดึงตัวมาร่วมงานหลายครั้ง ภารกิจที่เกาะกูดก็ขอตัวไป แต่เพนตากอนดันส่งไอ้มืด CIA มาแทน ใช่ผมเอง จ่าโคลอฟสกี้ยิ้มรับ แล้วหันไปบอกคนที่มาด้วย ถอดหมวกเถอะครับ ปลอดภัยแล้ว พอคนตัวเล็กถอดหมวกอวกาศออก สองผู้รอดชีวิตถึงรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิง และไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน ผู้พันแอนนิต้าโกเมส คุณหมอเซ็กบอมเพื่อนเก่านั่นเอง แอนนิต้าวางหมวกอวกาศ แล้วหันมายิ้มทำตาหวานกับปาเชนโก คุณหมอ พวกคุณมาทำอะไรที่นี่ ปาเชนโกละล่ำละลัก ก็มาตามหาพวกคุณนะสิ โชคดีจริงๆที่มาได้ทันเวลา แอนนิต้าจีบปากจีบเขาเล่นหูเล่นตา ใช่ฉิวเฉียดสุดๆ ขอบคุณพวกคุณมาก เจ้าแว่นยิ้มแป้นทำตากรุ้มกริ่ม แอนนิต้าค้อนเล็กน้อย แล้วมองไปรอบๆ ผู้อำนวยการสมิธกับคนอื่นๆล่ะ ปาเชนโก้หน้าสลด ตายหมดแล้ว คุณรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่ ข้อมูลของนาซายืนยันว่า ตอนสถานี ISS ถูกทำลาย มีกระสวยลำหนึ่งหนีรอดไปได้ ท่านประธานาธิบดีต้องการตัวคุณ จึงสั่งตั้งทีมค้นหา ฉันกับจ่าโคลอฟสกี้ถูกกำหนดให้ร่วมทีมมาด้วย แอนนิต้าบอกตามความจริง เราตามแกะรอยกระทั่งพบยานคุณ ถึงรีบตามมาที่นี่ จ่าโคลอฟสกี้ช่วยเสริม ปาเชนโก้ผงกหัวงึกงึก หันไปขมวดคิ้วถามหมอแอนนิต้า คุณบอกว่าท่านประธานาธิบดีต้องการตัวผม ค่ะ บนโลกเกิดการติดเชื้อลุกลามไปทั่วภาคพื้นทวีป ผีดิบเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมด ท่านประธานาธิบดีจึงต้องการให้คุณไปช่วยแก้ไขสถานการณ์ แอนนิต้าชี้แจง ปาเชนโก้ทำตาโตเท่าไข่ห่าน คุณก็เห็นอยู่ ผมเองยังเอาตัวไม่รอด จะไปช่วยอะไรได้ สิ่งที่คุณค้นพบในรายงานสรุปของคุณตอนถูกส่งมาประจำที่นี่ คุณยังจำได้ใช่ไหม แอนนิต้าเท้าความ ปาเชนโก้พยักหน้า จำได้สิ ตอนนั้นคุณสองคนก็ร่วมทีมมาด้วย แอนนิต้ายิ้มปลื้มกับความทรงจำดีๆ ก่อนวกเข้าประเด็น คุณจำข้อความบนแท่งศิลาทรงพีระมิด ที่เราพบบนซากยานโบราณได้ไหม ปาเชนโก้ยืดอกกล่าวอย่างมั่นใจ แน่นอน ผมใช้เวลาหลายเดือน กว่าจะถอดความหมายมันออกมาได้ มันเขียนว่าไม่มีอายุขัย ไม่ปฏิสนธิ ดื่มกินโลหิต ใช้ร่างเหยื่อแพร่เผ่าพันธุ์ เมื่อ3 เดือนก่อน รายงานของคุณเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ แต่ตอนนี้กลายเป็นเงื่อนงำสำคัญ ข้อความที่เหลือคุณเท่านั้นที่จะแปลออกมาได้ คุณจึงเป็นความหวังเดียวของรัฐบาลสหรัฐและชาวโลกทุกคน น้ำเสียงแอนนิต้าปลาบปลื้มชื่นชมสุดติ่ง และเว่นเวอร์จนหน้าหมั่นไส้ ไอ้แว่นเลี่ยนสุดทน ทำคอขย้อนเหมือนจะอ้วกแตก ปาเชนโกอดหัวเราะไม่ได้ โห ถ้ามันสำคัญขนาดนั้น เอาไงก็เอากันว่ามาเลย จาโคลอฟสกี้ยิ้มแป้น รีบสรุปอย่างชื่นมื่น งั้นไปเปลี่ยนชุดเถอะครับ ผมจะพาพวกคุณไปพบกับท่านประธานาธิบดี กระสวยจอดรออยู่ข้างนอกแล้ว ติดใจใหญ่ๆ ทั้งสี่คนก็ออกจากแคมป์เพื่อไปขึ้นกระสวยกองทัพ ซึ่งจอดอยู่ห่างออกไปแค่100 เมตรโดยประมาณ แต่เดินไปไม่กี่ก้าว ทุกคนก็ต้องตกใจชะงักงัน เมื่อพบศพมนุษย์อวกาศสองคนนอนขวางทางอยู่ แอนนิต้ากับโคลอฟสกี้มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ทั้งสองศพคือเพื่อนร่วมทีมที่ทำหน้าที่ถืออาวุธคุมเชิง คอยคุ้มกันพวกเขาอยู่หน้าแคมป์ ทุกคนเหลียวซ้ายแลขวาอย่างหวาดระแวง ต่างเสียวสันหลังวาบวาบ ไม่รู้ไอ้ฆาตกรต่างดาวจะโผล่ออกมาจู่โจมตอนไหน โคลอฟสกี้กับปาเชนโกรีบเก็บปืนบนพื้นขึ้นมา แล้วช่วยกันคุ้มกันอีกสองคนไปขึ้นยาน ทันใดนั้น โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดฝันก็พลันบังเกิดขึ้น ยานกระสวยที่มีนักบินอีกสองชีวิตอยู่ข้างใน อยู่ๆก็ระเบิดตูมแหลกลานไปต่อหน้าต่อตา เศษซากชิ้นส่วนปลิวว่อน มนุษย์อวกาศทั้งสี่ถูกแรงระเบิดกระแทกกระเด็นไปคนละทิศละทาง แรงโน้มถ่วงน้อยนิดบนดวงจันทร์ ส่งผลให้ร่างพวกเขาเบาหวิวปลิวเหมือนกระดาษ ลอยโด่งขึ้นฟ้าสูงลิบเกือบหลุดสู่ห้วงอวกาศ ทานากะที่ตัวเล็กสุดถูกเหวี่ยงไปไกลกว่าเพื่อน เขาต้องหกเขมรตีลังกา จนตกใจเยี่ยวราดอยู่กลางเวหาตั้งหลายตลบ ก่อนจะตกลงมาจมฝุ่นบนพื้นห่างจากจุดเกิดเหตุเป็นกิโล ไอเตี้ยลนลานลุกขึ้นจะวิ่งกลับไปที่แคมป์ แต่พอเห็นผีดิบต่างดาวเป็นโขยง ออกมาเดินเพ่นพ่านขวางทางข้างหน้าอยู่ เขาก็กลับหลังหันแล้วใส่ตีนหมาโกยอ้าวแบบไม่คิดชีวิต ทานากะพยายามใช้วิทยุสื่อสารกับคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครตอบรับกลับมาสักคน เจ้าแว่นหนีกระเซาะกระเซิงเข้าไปในพีระมิดโบราณซึ่งตั้งอยู่ในละแวกนั้น พอเข้าไปข้างในถึงรู้ว่าที่แท้มันคือยานต่างดาว ที่มาอับปางอยู่ที่นี่เมื่อ 2,500 ปีก่อนนั่นเอง พอนึกถึงโครงกระดูกคนตายที่ปาเชนโกบอก ทานากะก็เย็นสันหลังวาบรีบหมุนตัวกลับจะเผ่นแนบกลับทางเดิม แต่ประตูทางเข้าออกเลื่อนปิดลงอย่างฉับพลัน ห่างออกไปกว่า1 กิโลเมตร ปาเชนโก้หล่นตุ๊บลงมาฝุ่นกระจาย พอลุกขึ้นได้ก็เดินพล่านไปทั่ว วิทยุหาคนโน้นคนนี้วุ่นไปหมด แม้ไม่ได้รับการตอบรับ เขาก็ไม่ละความพยายาม เดินพูดวิทยุติดต่อไปตลอดทาง กระทั่งไปพบหมอแอนนิต้าที่วิ่งล้มลุกคลุกคลานสวนทางมา ปาเชนโกใจหายวาบ เมื่อพบว่าสิ่งที่ไล่ตามคุณหมอมา คือผีดิบต่างดาวเขี้ยวงงตนหนึ่ง วิทาลีช่วยด้วย แอนนิต้าร้องให้เขาช่วยสุดเสียง แต่เสียงดังอยู่ในหมวกตัวเองไม่มีใครได้ยิน ปาเชนโกไม่มีเวลาคิด ได้แต่คว้าพลั่วสนาม ซึ่งถูกทิ้งจมฝุ่นอยู่แถวนั้น เข้าไปสู้ตายกับเจ้าผีดิบ มันใส่ชุดคลุมยาวสีเข้ม ร่างสูงระหงหน้าตางดงามผมยาวประบ่า แต่แผ่นอกบึกบึนแขนขากำยำ ดูไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ปาเชนโก้เงื้อพลั่วสุดแขน และฟาดเปรี้ยงไปที่หัวมันสุดแรงเกิด ภูตต่างดาวคว้าพลั่วไว้ แล้วหักทิ้งราวกับหักไม้จิ้มฟัน ก่อนแยกเขี้ยวกระโจนเข้าใส่คนฟาด ก็จะกินเขารองท้องก่อนเป็นออเดิร์ฟ ปาเชนโก้เสือกด้ามพลั่วที่หักเป็นปากฉลามในมือ กระซวกท้องไอ้ผีดิบดังฉึก แล้วคว้าแขนแอนนิต้าพาวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต ภูตอวกาศเลือดกระฉูดร้องลั่น มันกระชากด้ามพลั่วที่ปักท้องออกมาขว้างทิ้งอย่างเคียดแค้น แล้วตามไปไล่ตะปบเหยื่อเป็นพันละวัน ทั้งสองคนใจหายใจคว่ำรีบเร่งสปีดจนเหงื่อซกไปตามๆกัน แต่วิ่งไปอีกไม่กี่ก้าว พวกเขาก็ต้องเบรกกันหัวขมำ เพราะมีผีดิบอีกสองตน ยืนจังก้าขวางทางพวกเขาอยู่ พอไอ้ตัวแรกตามมาถึงก็ชำระความแค้นกับปาเชนโก้ทันที ปาเชนโก้หลบกรงเล็บคมกริบของมันได้หวุดหวิด และถีบโคมเข้าที่บาดแผลบนท้องมันอย่างเจตนา ใครจะคาดคิดว่าแผลฉกรรจ์ขนาดนั้น จะแห้งตกสะเก็ดหายเร็วได้ขนาดนี้ การจู่โจมอันชาญฉลาดของชายชาวโลกจึงล้มเหลวสิ้นเชิง ไอ้ผีดิบเกาพุงที่ถูกถีบ แล้วพุ่งเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงปาเชนโก้ จะกัดกินเขาให้จงได้ อีกสองตัวกระโจนเข้ามารุมถึงแอนนิต้า แต่เธอก็ต่อสู้สุดฤทธิ์ไม่ยอมเป็นเหยื่อให้แดกง่ายๆ ถึงเป็นหมอก็เป็นหมอทหาร ช่วงคับขันจวนตัว คุณหมอก็ออกอาวุธได้จะแจ้งหนักหน่วงไม่แพ้ผู้ชาย แต่พวกผีดิบถึกทนกว่าคนหลายเท่า แค่มือเปล่าๆจะไปทำอะไรพวกมันได้ สุดท้ายทั้งสองคนก็สู้ไม่ไหว ถูกพวกปีศาจจับขึงพืชเหมือนหมูรอขึ้นเขียง ก่อนทั้งคู่จะถูกเขมือบเป็นลาภปากผีแค่เสี้ยววินาที จากโครอฟสกี้ก็ปรากฏตัวขึ้น และใช้ปืนกลอวกาศยิงถล่มผีดิบทั้งสามตัว จนร่างกายทะลุปรุพรุนล้มฟาดลงไปนอนเดี้ยงกันละเนระนาด จ่าพันดุไม่ปล่อยให้ไอ้พวกผีลืมหลุม ลุกขึ้นมาทำร้ายใครได้อีก เขาชักมีดสปาร์ต้าออกมาตัดหัวพวกมันขาดกระเด็นทั้งสามตัว แล้วหิ้วปีกด็อกเตอร์กับคุณหมอกลับไปตั้งหลักในแคมป์ที่พัก อาราชิล่า ปาเชนโกละล่ำละลักกับจ่าโครอฟสกี้ หลังจากทั้งสามถอดหมวกอวกาศออก ผมหาเขาไม่พบ โครอฟสกี้หน้าสลด ผีดิบเต็มไปหมด เขาคงไม่รอดแล้วล่ะ แอนนิต้าเนื้อตัวสั่นเทา ยังไม่คลายจากความตื่นตระหนก เขาอาจยังมีชีวิตอยู่ และกำลังรอความช่วยเหลือจากเราก็ได้ ปาเชนโก้ไม่เห็นด้วยหันไปรบเร้าโครอฟสกี้ ขอปืนผม ผมจะออกไปเอง ผมไปด้วยมีอะไรจะได้ช่วยกัน จะส่งปืนในมือให้ และปลดอีกกระบอกบนบ่าลงมาถือแทน ปาเชนโก้สั่นศีรษะ คุณอยู่คุ้มกันคุณหมอที่นี่แหละ ไม่เอาฉันจะไปกับคุณแอนนิต้าไม่ยอม เกาะแขนปาเชนโก้แน่น ไม่ได้ อย่าดื้อสิครับ คุณรอผมที่นี่ ผมจะรีบไปรีบมา ผมสัญญา ปาเชนโก้ปฏิเสธนุ่มๆ พลางแกะมือที่เกาะเขามาบีบให้กำลังใจเบาๆ แอนนิต้าอ่อนละทวย ก็ได้ก็ได้กลับมาเร็วๆนะคะ ฉันเป็นห่วงคุณค่ะ ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ